โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
ธงสีเหลืองปลิวไสวบ่งบอกว่าเทศกาลกินเจมาถึงแล้ว เทศกาลแห่งบุญถือศีลกินผักที่นอกจากจะราคาสูงแล้วอาจมีสารตกค้างโดยเฉพาะสารฟอกขาวเป็นอันตรายต่อร่างกาย เราจะมีวิธีเลือกผักอย่างไรให้ปลอดภัย ร่วมค้นหาคำตอบกับ จุรีภรณ์ บุญยวงศ์วิโรจน์รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
สวัสดีครับรองอธิบดีครับสวัสดี
รองสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสาม
ค่ะ
สวัสดีทั้งสามท่านครับ
ท่านด้วยนะคะ
แล้วก็สตาฟทีมของท่านรองอธิบดีวันนี้จะเปลี่ยนรายการมาเป็นรายการปรุงอาหารแล้ว
ค่ะ
ตอนเช้า breakfast breakfast นะฮะ
เครื่องปรุงเพียบเลย
เออ
เครื่องปรุงดังนี้นะคะคุณผู้ชม
เอาอย่าเลยอย่าพยายาม
พอพอพอ นะก็เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะครับ
กินเจ
ก็อยากจะให้รองอธิบดีมาแนะนำนะฮะวิธีการที่เราจะรอดพ้นจากบรรดาผักทั้งหลายที่มันอาจจะมีสารเคมีตกค้างอยู่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำยังไงดีฮะ
ค่ะก็ที่มาวันนี้นะคะก็คงคงไม่ได้บอกว่าเลิกกินเจนะคะแต่
ครับ
อืม
กินเจยังไงให้ปลอดภัย
ให้ปลอดภัย
อืม
เพราะว่าในระหว่างนี้เนี่ยพอเรากินเจเนี่ยอาหารประเภทอื่นจะลดน้อยลงละก็จะเหลือแต่ประเภทผัก
อืม ผัก
พืชพันธุ์ธัญญาหาร
ครับ
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงจะให้ปลอดภัยทีนี้ก็ต้องแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือผักสด
ครับ
ผลไม้สดในประเทศอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ครับ
เอ่อผักแห้ง
ค่ะ
ที่มาจากต่างประเทศ
อืมอืม
ค่ะ
ทีนี้กรรมวิธีในการเก็บรักษาเนี่ยพอทำให้แห้งก็ปกติแล้วเนี่ยไอ้ของที่มันเก่ามันแห้งมันมันก็ต้องเหี่ยว
ค่ะ
นะ
อ่า
ไม่เหี่ยวก็ดำคล้ำไม่น่ารับประทาน
พูดถึงผักนะไม่ได้คนนะฮะ
อ๋อ
ไม่เป็นว่าจะบอก
จอมจอมขวัญกำลังสะดุ้งเลยล่ะครับพี่
เฮ้ย
เป็นธรรมดาของเก่านะฮะเก็บไว้นานอายุมากขึ้นมันก็ต้องเหี่ยว
ค่ะ มันก็ต้องเหี่ยว
ค่ะ
มันก็ต้องเหี่ยวมันก็ต้องแห้ง
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดำ
นานไปมันก็จะคล้ำแล้วก็ดำ
ใช่
ต่อเลยค่ะท่าน
แล้วยังไงฮะ
ค่ะทีนี้ ทำยังไงที่เขาจะขายได้ถูกไหมคะเพื่อไม่ให้มันดำคล้ำเหี่ยว
เออ
ทำยังไงถึงจะขายได้
อ่าเขาเขาเออ
เอออันนี้พูดในนามของแม่ค้านะแม่ค้าก็ต้องหาวิธีทำยังไง
หาแม่ค้าแม่ค้าเขาก็หาวิธีค่ะก็คือใช้สารเคมีสารเคมีตัวนี้เขาเรียกว่าซัลไฟต์
อืม
นะคะเป็นตัวที่เกิดปฏิกิริยาสองอย่าง
เออ
อันหนึ่งป้องกันเชื้อราแบคทีเรียไม่ให้มันเน่า
อืมอืม
นะคะ อันที่สองก็คือทำให้สีมันไม่คล้ำ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อมันดูสด
ใช่
ที่เราเรียกว่าอะไรฮะตัว
ซัลไฟต์
ซันไฟหรือ
สารฟอกขาว
ค่ะสารฟอกขาวค่ะ
ว่าสารฟอกขาวอ๋อสารฟอกขาวตัวนี้คือตัวนี้ถ้าพ่อค้าแม่ค้าใช้เนี่ยจะอาจจะไม่ดีต่อผู้บริโภคใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ดีเลยแหละ
ไม่ดีไม่ดีเพราะว่าอันที่หนึ่งถ้าคนกินเข้าไปมากเกินนะคะไอ้ระบบ
อ่า
ดูดซึมอาหารเสียขาดวิตามิน
ครับ
บี หนึ่ง
อืม
อืม
นะคะเป็นโรคเหน็บชา
อืม อ
นะคะ หืรือว่าบางคนแพ้กินนิดเดียว
ม
ก็แพ้แล้ว
ก็หายใจไม่ออก
โอ้เหรอฮะ
นะคะ
อืม
โอ้
หายใจไม่ออกแล้วก็หอบหืดขึ้น
เออ เออ
บางคนก็ช็อกด้วยถ้า
อ๋อ
พวกที่แพ้แอสไพริน
อืม
ถ้ารุนแรงก็มีอาการถึงช็อก
โอ้โ
ใช่ค่ะ
ได้
ห
ค่ะ
ช็อกเสีย
อันตราย
แล้วถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าเขาใช้สารฟอกขาวเนี่ยสินค้าเขาอยู่ได้นานไหม
ชีวิตได้ อยู่ได้นานขึ้นค่ะ
อยู่ได้นานเลยใช่ไหมเขาขายได้ก็ขายไม่ออกขายไม่หมดก็ยังเก็บไว้ได้ขายได้อีก
ถูกค่ะ
สารตัวนี้เขาเขาใช้กับทั้งของสดและของแห้งเหรอคะ
เฉพาะของ
เฉพาะของแห้งอ่า
แห้งค่ะ แต่บางครั้งเขาก็บางทีไม่เข้าใจก็ไปใช้กับของสด
อืม
โอ้โห
อย่าง
อ๋อ
โอ้โอ้
พวกขิง เวลาหั่นเนี่ยอยากให้มันขาวก็ก็ไปแอบใช้กัน
อ๋ออ๋อ
อืม
โอ้โหอันตรายมากแล้วทำยังไงฮะสมมติเราซื้อมาเนี่ยเราสงสัยว่ามันมีแน่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะพวกเนี้ยนี่แม่เก๋ากี้นี่เห็ดนะฮะ
ค่ะ
แล้ว
เห็ดหูหนูขาว
ดอกไม้จีน
อืม
ค่ะ
ถ้ามีเนี่ยเราสงสัยว่ามีเราจะต้องทำยังไงฮะรองอธิบดีฮะ
ถ้าเราสงสัยว่ามีเราสงสัยไว้ก่อนเลยค่ะ คือเราล้าง
อ่า
ล้างทั้งหมดซื้อมาให้ล้างทั้งก่อน
ค่ะซื้อมาล้างให้สะอาด ล้างแล้วอย่าแช่ไว้นะคะ ล้างให้ให้มันออกไป
อืม
แล้วก็
อ๋อล้างหมายถึงว่าให้น้ำผ่าน
ใช่ ล้างแล้วก็ให้น้ำผ่านด้วยนะคะ
อ๋ออุ้ยเปลืองน้ำ
อ๋อเปลืองน้ำก็แช่ก่อนค่ะ
เดี๋ยวอันตราย
ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องใช้
เลือกเอา
ห้า
น้ำผ่านเอ้ย
อ่า
เอาเอาแช่ไว้ก่อนแล้วเอาน้ำผ่าน
อ่าแช่ไว้ก่อนแล้วเอาน้ำผ่าน
อ่า ค่ะ
อืม
อืม
อันที่สองเอาไปลวก
เอาไป
ค่ะ
ลวก
สอง
ลวก
น้ำร้อนเลยอืม
นาทีลวกสองนาที ตัวนี้มันละลายน้ำพอถูกความ
อ๋อ
อ๋อ
ร้อนก็ระเหย
อ๋อเลยฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ลวกนี่ใช้ได้เลย
ใช้ได้ค่ะ
อ๋อถ้าถ้าไม่ต้องเอาน้ำผ่านไม่ต้องแช่น้ำลวกเลยได้ไหมฮะ
ก็ก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าน้ำที่ต้มมันก็เปลืองพลังงานคุณกนกค่ะ
ก็ได้ใช่ไหม อื
ใช่
ม
ลวกสองนาทีนะครับ
ไหมคะ ลวกสอง
อืม
ใช้เวลาสองนาทีนะอ่า
นาที ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็
อ๋อนี่ใช้ได้แล้วเสร็จแล้วก็ไปปรุงอาหารได้
ค่ะปลอดภัยขึ้น ได้เลยค่ะ
อ๋อ โอ้โหไม่ยากเลยนะฮะ
ค่ะไม่ยาก
อืม
ใช้น้ำนะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นผักสดแล้วฮะท่านรองครับ
อ๋อ ถ้าผักสดเนี่ยสิ่งที่เรากลัวก็ประเทศเราเนี่ยไอ้ยาฆ่าแมลงมันเยอะ
เยอะฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่เขาจะเอามาทำเนี่ยเขาบอกมีสี่ขั้นตอนง่ายๆเลย
อืมอืม
อันที่หนึ่งการเลือกผักก่อนนะคะ
ค่ะ
เลือกผักที่มันไม่ต้องอย่าไปสวยมาก ถ้าสวยมากก็แปลว่าแมลงเข้าไม่ได้
อืม อ่
มียาฆ่าแมลง
อืม
าเลือกของที่มีรูบ้าง
ค่ะ
ของ
เลือก
<laughs>
เลือกผักที่มีพื้นที่การถูกหนอนเจาะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อไม่ใช่
ไม่เหลือแล้วไม่
อ๋อค่ะ
โอ้
เหลือแล้ว
จอมฝันเหลาเพชร
อย่าสวยมากเอาเป็นว่าอย่าสวยมาก
อ่าใช่
อย่าสวยมาก
แต่คนเลือกสวยๆไว้ก็ดีนะคะดูดีดูดี
ใช่ฮะ เลือกเลือกร้านเลือกผักอย่าสวยมากแต่เลือกกับแม่ค้าที่สวย
อ๋อค่ะ
โอ้
เอาเถอะครับ เอาเป็นว่าเลือกผักที่มันไม่ต้องสวยมากคุณผู้ชมครับ เอาเท่านี้เชิญลองต่อเลย
ค่ะค่ะ ค่ะอันที่ขั้นตอนต่อไปผักเนี่ยเวลามันประกบกันแน่นๆเนี่ยยาฆ่าแมลงอาจจะซ่อนอยู่ตามหลืบตามตามนั้น
อ่า อ่า
อืมอืม
นะคะ หรือว่าบางทีก็มีพยาธิที่เข้ามาจากปุ๋ยธรรมชาติอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องมาแกะแกะแกะค่ะแกะ
โดยเฉพาะนี่เนี่ยเนี่ย ผักกาดขาวเนี่ยมันจะซอกมันจะซ่อนอยู่ข้างในใช่ไหม
ค่ะ มีซอกค่ะค่ะ
มันเป็นกาบอยู่ข้างในเออ
ค่ะเราก็ดึงออกมาเพื่อที่จะล้าง นะคะล้างขั้นตอนแรกเนี่ยพวกพยาธิพวกดินพวกอะไรสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคต่างๆก็จะออกไป
อืม
อืม
นะคะ ขั้นตอนที่สอง เอ๊ะไปทำไงนะปู
อ๋อ
อ่าทีมงานเชิญฮะอ่าล้างเลย นี่ผักเนี่ยไม่สวยมากนะดูสิเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่เออล้างเลยผมจะกินแล้ว
อืม
ก็ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราแกะกลีบเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะล้างเอาสิ่งสกปรกที่เรามองเห็นได้พวกเศษดินเศษเอ่อ
อ่า
ครับ
พวก ที่ติดมานะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาแช่ในสาร
อ่า
ต่างๆนะคะ อย่างอันนี้เราก็จะแนะนำวิธีการล้างด้วยเอ่อน้ำส้มสายชูนะคะ
อ๋อ
แล้วก็น้ำเกลือซึ่งมันจะมีอยู่ในครัวในทุกๆบ้านอยู่แล้วนะคะ
เออ
อันนี้ก็จะปริมาณอัตราส่วนก็หนึ่งช้อนโต๊ะ
ยังไงฮะน้ำน้ำแรกเนี่ยใส่น้ำส้มสายชูเลยนะฮะ
เอ่อล้างล้างเศษดินเศษหินก่อนค่ะ
ล้างน้ำแรกก่อน อ่าเสร็จแล้วก็น้ำที่สองใส่น้ำส้มสายชู
ล้างน้ำ ค่ะ อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสี่ลิตรโดยประมาณ
หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสี่ลิตรอ่าโอเคนึกถึงขวดน้ำอัดลมไว้สี่ลิตร
แล้วก็ ค่ะแล้วก็แช่ประมาณสิบนาที
แช่ด้วยนะ
ค่ะ
โอ้แช่
ประมาณสิบนาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาล้างน้ำที่สามเพื่อที่ว่าจะล้างเอาตัวน้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำเกลือที่เราใส่ลงไปเนี่ยออก
นี่ อ๋ออันนี้เนี่ยใส่ใส่เกลือด้วยเหรอฮะ
เอ่อ
ใส่น้ำส้มสายชูแล้วใส่เกลือด้วยเหรอฮะ
อ๋อเลือกเอาอะค่ะ
อ๋
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหรอคะ
จะน้ำส้มสายชูก็ได้หรือจะเกลือ
อ
อ๋ออ๋อ
ก็ได้
สัดส่วนเท่ากันคือหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
อะไรก็ได้
ค่ะ เพราะว่าบางบ้านอาจจะไม่ทานน้ำส้มสายชูก็ได้
เออ ใช่บ้านผมไม่มีน้ำส้มสายชู
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็ใช้เกลือ
ค่ะอัตราส่วนเท่ากัน
เออ หนึ่งช้อนโต๊ะไม่เยอะนะ
อืมไม่เยอะไม่
ค่ะ
เออโอเคฮะ
เยอะน้ำสี่ลิตร
แล้วก็น้ำน้ำที่สามก็ล้างน้ำสะอาดเพื่อที่ว่าจะล้างเอาน้ำส้มสายชูหรือว่าเกลือที่เราใส่ลงไปเนี่ยออก
แล้วเสร็จแล้วก็ อืม
ค่ะ แล้วก็สามารถรับประทานได้
อื
ค่ะ
ม
เดี๋ยวนะขั้นขั้นตอนตอนที่แช่เกลือหรือน้ำส้มสายชูนี่กี่นาทีนะครับ
ประมาณสิบนาทีค่ะ
ประมาณสิบนาทีนะ
นี่แหละขั้นตอนที่กระมังที่สองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สิบนาที
สี่สิบนาทีโอ้โห
สิบนาทีค่ะ
โอ้ยไม่ไหวอะหิวไม่รอ
เราไม่เคยทำเลย
นานใช้ได้เลยนะ
หรอกสิบนาที
เอาไปไป
อืม
น้อยน้อย
กินนะไปกินไป
<laughs> หมายถึงถ้าถ้าล้างแบบเร็วๆได้ไหมคะหรือว่าควรจะแช่
เอ่อก็ถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาปริมาณน้อยนะคะ อาจจะเป็นแค่ล้างน้ำไหลก็ได้
อ๋อ
ไม่ถึงขนาดต้องแช่ก็ได้
อืม
อืม